อ่ะกลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะ นี่ก็อยู่กับเฮาไอไซ Channel คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาใส่บังลันเนี่ยบังลันเฮา นี่ มากับเหยื่อที่ บ่เคยเห็นจักเทื่อมีหัวหอยเชอรี่อ่ะ มักเลือดนะ มักเลือดมานะพอเลือดเหลือ เขาเจ้าอันซื้อมาซอยจุมานะเหลือเลยเอามา ลองใส่ปลาไหล ที่มันฟุกบังลันเฮาก็มีหาบ้างแล้วนี่ เนี่ยไม้ที่ใส่ก็เป็น แบบนี้เนาะเป็นห้วยห้วยแคมสวน ก็สิใส่ตามแคมเอา ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มใส่กันเลย หลังแรกก็ขอลงนี่เลยละกัน <laughs> เอามาตีปลาสูตรนะบ่ค่อย ไป แล้วไปแล้วหลังแรก เจ้าบ่พาเฮาตกจักเถื่อนะเฮาเบิ่นั่น อ่ะเสียงกล้องสิแปลกๆนะ เห็นน้ำเข้าแบบนี้ทรงสิบ่เหลือแล้ว อ่ะ จั่งใดก็ถามมายามมื้ออื่นเพิ่นเนาะบาดนี้ ไปเดี๋ยว มื้อนี้กลับบ้านกันก่อน นี่ นี่กับเรือนกัน เดี๋ยวตอนเช้าเรามาเบิ่งกัน ไป สบายดีตอนเช้า บรรยากาศ ตะเว็นยังทันได้ขึ้นเลย ก็ มายามเนาะเพราะว่าพามีงานมื้อนี้ก็ได้ เราต้องไปงานแต่เช้าอีก สิพามา เลาะเบิ่งบังลันมาใส่วานนี่แหละมี หาบ้าง แต่สิเป็นจั่งใดก็บ่รู้เดะบั้งแรก นี่ บังแรกนี่เดี๋ยวขึ้นมากัน เออ เห็นได้มาแต่บังแรกอยู่บ่ อุ้ย โอ้ยบัง โอ้โห แห้ว บังแรกผ่านไป อืม บังนี่ มีบ่เนาะ <laughs> เหี่ยวอีกแล้วไป มีอีกสามหลัง หลังที่สามก็อยู่ใน หลุมนี่แหละ โหทางลง หลังจากฝนตกมาหลายมื้อไม่ได้ใส่ เลยมาเมื่อคืนนี้เป็นมื้อแรก รู้สึกว่าน้ำลงแห้ง โอ้ย ฟุกตัวเนี่ยเนาะ หึ หึ ตัวนี้คือรุ่นๆวะ ใส่ลองหางออกมาเบิ่งเนาะ มีรุ่นซะแล้ว หลังนี้มีรุ่นซะแล้ว ลองเพใส่ โอ้แม่นอีหลี รุ่นกัน ตัวใหญ่ตัวน้อย <laughs> ตัวน้อยอุ้ยสองโต โอ้วะบังที่สามมั้งเข่าหลังเดียวสองโต แต่ว่าโตบ่ใหญ่ สุดยอด จัดมาแล้วสองโต บังเดียวเท่านั้น <laughs> ที่ผ่านมาที่ผ่านมาสองบังก็ถือว่า ตัวบ่มีก็แล้วกัน อยู่ฝั่งนั้นมีหลังหนึ่ง วานนี้มาน้ำ นี่เพียงหน้าเอิกเลย เบิ่งกันว่าโอ้ย นี่ยังเพียงแอวโอ้โห อุ้ย โอ้เหลือคือเก่าแถมน้ำรู้สึกว่าน้ำแห้ง
สารลุยหน้ามาแบบนี้ อย่างเนี้ย โอ้โห สารลอยหน้ามาขนาดนี้ หมันในเดี๋ยวนี้นะหลังนี้ ทรงเงียบซะแล้ว เอ้าทรงเงียบซะงั้น โอ้ย สิมีแต่หลังเดียวนะพ่อ มา หลังสุดท้าย โอ้โหหลังนี้ น่าสิบ่มีนะมั้ง ยังน่ะ หึ โอ้มีอีกพอไหมพี่น้อง มาหลังสุดท้ายวะ ไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกันอยู่เด้อ โอ้โห น้ำหนักได้อยู่นะตัวนี้ มาแล้วมาแล้ว ตัวสุดท้ายเบิ่งทรงก็คือวะ เอามางูไป โอ้โห มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ทางนี้เขายักโตเนาะ เขาตัวหนึ่งเนี่ยแต่ว่า โอ้ย ตัวเดียวเสียบังลันเลย <laughs> มันนี่จัดไป สามโตเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เออถือว่าได้อยู่ของร้านหาบ้างเอียนสามโต เขาแค่สองบ้างอีกสามบ้างนี่ถือไว้ แห้วอย่างเดียวเลย อ่ะ โอเคขอจบไปเพียงเท่านี้นะ เจอกันคลิปหน้าบาดนี้